จ้าต่อเวลาหกผืนถึงวันนี้ค่ะ
ต่อไปเบอร์เจ็ด ออกม่วงนะคะเบอร์เจ็ดนะ เบอร์เจ็ด นี่ค่ะ ขอเจ้าฟ้า จ้าเอ๋สวยไหมคะเบอร์เจ็ด ต่อไปเบอร์แปด นะคะคุณผู้ชมดูเบอร์แปดนะนี่เบอร์แปดนี่เบอร์เก้านี่ฟ้าเบอร์แปดเก้า แล้วก็เบอร์เก้านะคะสีนี้นะสีน้ำเงินนะเบอร์แปดนะเบอร์เก้านะจะง่ายนะนี่เบอร์แปด เบอร์แปดฟ้าอ่าฟ้า ฟ้าอ่าฟ้า ฟ้าค่ะอ่าฟ้าอ่า ฟ้า ฟ้านะคะ ฟ้าอ่าเห็นไหม สวย คัดมาแล้วค่ะว่าสวย นะคะ เบอร์เก้า เบอร์เก้า นี่นะคะน้ำเงินค่ะ เบอร์เก้า เบอร์เก้า จ๊ะเอ๋เบอร์เก้านะคะสีน้ำเงินต่อไปเบอร์สิบ เบอร์สิบอ่ะเทียบแบบนี้นะคะเบอร์สิบกับเบอร์สิบเอ็ดนะคะสิบจะเป็นฟ้า นะคะฟ้าทอเครือสมอเบอร์สิบ นะคะเบอร์สิบ สวยค่ะเบอร์สิบ เบอร์สิบ นี่นะคะเบอร์สิบ เบอร์สิบ สวยสวยมากมัดหมี่สวยมากเบอร์สิบนะคะ นี่เลย เบอร์จ๊ะเอ๊เบอร์สิบนะคะต่อไปเบอร์สิบเอ็ดลายประตูวังค่ะ ลายประตูวังเบอร์สิบเอ็ดนะคะ เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ดนะคะ เบอร์สิบเอ็ดนี่ด้านล่างจะนี่คือด้านบนเบอร์สิบเอ็ดค่ะประตูวังค่ะ นี่ไหม สวยไหม สวยมากไกด์แพทเลือกมาแล้วค่ะ แต่ร้านราคาของไม่เท่ากันจึงจำเป็นต้องกำหนดราคาเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปดูราคาเก่านะคะให้ชมเป็นราคาปัจจุบัน นี่ค่ะ สีฟ้าสำหรับประตูวังต่อไปผืนสุดท้ายเบอร์สิบสองค่ะสีน้ำเงินสำหรับประตูวังค่ะ สีน้ำเงินประตูวังนะคะ นี่แต่ร้านค้าที่ไกด์แพทนำมาราคาไม่เท่ากันคุณผู้ชมก็ดูเป็นคลิปปัจจุบันนะคะบางทีไกด์แพทก็จัดโปรบ้างเสมอตัวบ้างอะไรบ้าง <laughs> นะคะ นี่ค่ะเบอร์สิบสองค่ะสำหรับประตูวังนะคะ นี่ค่ะมัดหมี่สวย ทอสวยเลือกแล้วจ้า แบบนี้นี่สำหรับเบอร์สิบสองอ่าจบแล้วค่ะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งสำหรับเงินโอนยังไม่อาบน้ำยาให้คุณผู้ชมเลือกเองระหว่างอาบน้ำยาหรือว่าเย็บริมเพิ่มนะคะเย็บริมยี่สิบบาทอาบน้ำยาแปดสิบบาทเก็บปลายทางมีเริ่มต้นที่หกสิบบาทเพราะฉะนั้นคลิปนี้สนใจนะคะ
ค่ะชมสีจริงผืนจริงสำหรับเบอร์เจ็ดนะคะลายขอเจ้าฟ้าสีม่วงสีจริงเป็นแบบนี้แล้วก็สวยมากนะคะแล้วก็สีจริงของเบอร์แปดสีฟ้าก็สีจริงก็เป็นแบบนี้และสวยมากทอสวยมัดหมี่สวยไกด์แพทเลือกมาแล้วจ้ะรอเจ้าของอยู่ภายในวันนี้ไม่เกินสี่ทุ่มสามทุ่มนะคะแล้วก็สีจริงของน้ำเงินลายขอเจ้าฟ้าก็สวยงามแบบที่พูดเพราะว่าไกด์แพทถ่ายสีจริงให้ชมคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องถามหลังไมค์ไงคะนี่คือการถ่ายสีจริงเลยสำหรับเบอร์อะไรเนาะนี่แหละค่ะเบอร์นี้แหละแล้วก็เบอร์สิบสีจริงก็เป็นแบบนี้สวยค่ะผืนนี้สวยมากไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะอยู่จังหวัดไหนจะได้เป็นเจ้าของภายในวันนี้โปรสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะใครที่กดติดตามจะเห็นนะคะใครที่เข้ามาชมย้อนหลังไม่เห็นแล้วก็ผืนนี้ผืนจริงสีจริงสวยมากประตูวังสีนี้ไม่ค่อยเห็นริบระยับเป็นเสน่ห์ของผ้าไหมที่มีความมันวาวรอคุณผู้ชมเป็นเจ้าเจ้าของนะจะบอกให้ <laughs> สำหรับผืนนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็มาผืนสุดท้ายประตูวังเช่นเดียวกันสีน้ำเงินโทนแบบนี้คุณผู้ชมอยากได้สนใจรีบทักทายมา ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า วันนี้ภายในสี่ทุ่มสามทุ่มเท่านั้นนะจ๊ะไกด์แพทรอรับสายอยู่จ้า